คุณผู้ฟังที่เคารพครับมาช่วงนิทานวันนี้เสนอ เรื่องปัญญาของหญิงชราขอทาน คนส่วนมาก ที่รู้มักจะไม่พูดและคนที่พูดก็มักจะไม่รู้ แน่ละ ที่มหาอาจารย์อย่างเช่นพระพุทธเจ้าและพระเยซูท่านออกไปสั่งสอนผู้คน แต่นั่นมันคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันพวกท่านต้องทำงานอย่างหนักอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นพวกท่านเองก็ ไม่ได้อยากจะทำหรอกภารกิจของพวกท่านเป็นอย่างนั้น ถึงแม้ว่าพวกท่านจะทุกข์ยากไม่ต้องการมัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านชอบออกไปหาโอกาสจะโต้วาทีกับผู้คนอยู่เสมอ นั่นคือความแตกต่าง พวกท่านจะไม่ชอบและ จะวิ่งหนีไปจากโอกาสแบบนี้ ท่านเพียงแต่ต้องทำงานเพื่อคอยสอนพวกลูกศิษย์ที่เข้ามาหาท่าน แต่ท่านจะไม่ออกไปโต้คารมกับคนอื่นเพื่อจะอวดหรือแสดงความรู้ของท่าน ทีนี้ก็มีทิโลบา คืออาจารย์ทวดของอาจารย์มิลาเรปาคนนี้ ผู้ซึ่งเป็นผู้หนึ่ง ที่ชอบเดินทางไปทั่วอินเดียเพื่ออวดภูมิรู้ เกี่ยวกับหนังสือตำรับตำราต่างๆของเขา และทุกแห่งที่เขาไป เขาเป็นคนชนะเสมอ ไม่เคยมีใครเอาชนะเขาได้เลย เพราะว่าความรู้ของเขาเกี่ยวกับตำราต่างๆนั้น มีมากมายจริงๆ <laughs> ในประเทศต่างๆหลายประเทศก็มีคนแบบนี้อยู่เหมือนกัน ไม่ใช่มีแต่เพียงทิโลบาคนเดียวหรอก วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงและมีค่าที่สุดในเวลานั้นอยู่ในบ้านของเขา ก็มีขอทานคนหนึ่งเป็นขอทานหญิงชราที่ดูสกปรกผอมแห้ง เป็นพวกขาดอาหารอย่างมาก เดินผ่านมาและก็พูด กับเขาทำนองว่าคุณอ่านหนังสืออย่างลุ่มหลงอย่างนั้น แต่คุณเคยเข้าใจที่คุณอ่านสักนิดหนึ่งหรือไม่ล่ะ เสียงหัวเราะ <laughs> ที่โลบาก็สะดุ้ง ตกใจมาก ขอทานแก่ๆหน้าเกลียดขนาดนั้นกล้าดีอย่างไรถึงมาพูดอย่างนี้ใส่เรา ใส่หน้าบัณฑิตอย่างฉัน ศาสตราจารย์ที่รอบรู้อย่างนั้นอย่างฉันเนี่ย ที่โลบาจึงคล้ายกับตกใจและก็ไม่รู้ว่าจะตอบโต้จะโต้ตอบอย่างไรดี และแล้วขอทานหญิงชราคนนั้นก็ถ่มน้ำลายใส่หนังสือของเขา แล้วก็วิ่งหนีไป ที่โลบาก็โมโหโกรธามาก เพราะว่านางกล้ามาถ่มน้ำลายรดตำราอันศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ เขาจึงวิ่งไล่นางตามนางไป แต่พอเขาวิ่งตามมาถึงนาง นางก็พึมพำอะไรในลำคอนางแค่นั้นเองและที่โลบาก็รู้สึกใจเย็น สงบลงทันที และไม่รู้สึกโกรธอีกต่อไป แล้วเขาก็หยุดอยู่ตรงนั้น เดินกลับบ้านแล้วก็เริ่มต้นคิดอาจจะเป็นได้ว่าเขารู้สึกว่า มีอะไรที่ไม่ถูกต้อง ในวิธีที่เขากำลังศึกษาเล่าเรียนจากหนังสือต่างๆเขาจึงนั่งลงครุ่นคิดอย่างหนัก เขายังครุ่นคิดอย่างหนักว่าทำไมหญิงชราขอทานคนหนึ่ง จึงกล้าถ่มน้ำลาย รดตำราศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั้งอินเดียเคารพนับถือกันมาเป็นพันๆปีแล้ว ผู้คนยังมากราบไหว้บูชาตำรานี้ด้วยซ้ำ และถวายเงินแก่ตำราเล่มนี้ พวกเขายังทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้ในบางประเทศรวมทั้งในประเทศอินเดียด้วย ฉันรู้และก็เคยเห็นมาแล้วด้วยว่าพวกเขาพากันมาก้มกราบ ถวายเงินและดอกไม้แก่ตำราเล่มนี้ และมีชื่อตำรานี้ และที่เป็นความรู้และปัญญาทั้งหมดทุกอย่าง แต่ตำราก็คือตำราตัวเธอก็คือตัวเธอ เธอจะทำแค่ก้มกราบตำราแล้วก็ได้ความรู้มาจากมันได้อย่างไร เฮ้อ แต่ก็มีหลายคนเชื่อแบบนั้น เพราะฉะนั้นที่โลบาจึงครุ่นคิดไตร่ตรองอย่างหนัก เขายังรู้สึกประหลาดใจอีกด้วยว่าทำไมหญิงชราที่ผอมแห้งแรงน้อยออกอย่างนั้น เพียงแต่พึมพำอะไรออกมาประโยคหรือสองประโยคก็ทำให้ความโกรธของเขาที่โมโหเป็นฟืนเป็นไฟสงบลงได้ทันที เหมือนกับ มีน้ำมาดับไฟนั้น ดังนั้น หลังจากคิดไปคิดมาอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่ง เขาก็เลิกทำงานเดิมของเขา และไม่โต้คารมกับใครอีกเลย และก็ออกเดินทางไปทั่วเพื่อค้นหาหญิงชราคนนั้น ขอทานคนนั้น พยายามจะค้นหาเพื่อที่จะ รู้ให้ได้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ที่เขาไม่เข้าใจ แล้ววันหนึ่ง เขาได้พบหญิงชราคนนั้นที่ในป่า นางอยู่คนเดียว แล้วเขาพยายามจะโต้คารมกับนางอีก เขาใช้ความรู้และฝีปากอันเก่งกาจ ของเขาเพื่อจะเอาชนะนางในการโต้คารมกัน แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างมากมายเพียงใดนางก็ชนะเสมอ ขอทานที่แก่ชราหน้าเกลียดยากจนผอมแห้งแรงน้อยนั้น ก็ยังชนะอยู่เสมอ อาจารย์หัวเราะ ดังนั้น ในที่สุดนางก็บอกว่าเขาว่า สิ่งที่ฉันรู้ปัญญาที่ฉันมี ที่ฉันเข้าใจนั้น ไม่ได้อยู่ในตำราทั้งหลายเหล่านั้น คุณไม่มีทางหามันพบหรอก เพราะฉะนั้นคุณจึงไม่มีทางจะเถียงสู้ฉันได้หรอก ดังนั้นในที่สุดเขาก็ยอม ก้มกราบและยอมรับนางเป็นอาจารย์และขอร้องให้นางสอนเขา นางตกลง สิ่งที่นางบอกเขาคือสิ่งใดก็ตามที่คุณอยากรู้นั้น ไม่ได้อยู่ในหนังสือต่างๆหรอก และไม่ได้อยู่ในโลกนี้ด้วย เพราะฉะนั้น คุณต้องไปหาชาวสวรรค์ให้พบ เพื่อที่จะไปเรียนกับพวกเขา วิธีนั้นคือการประทับจิต ประทับจิตเราขึ้นไป ทางภายในของเราเนี่ย และเราจึงจะได้พบกับชาวสวรรค์นั้น เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วเราก็เรียนกับพวกเขา แม้ว่าฉันจะสอนพวกเธอ แม้ว่าอาจารย์ใดๆก็ตามจะสอนพวกเธอมันก็เป็นเพียงแค่คำพูดเท่านั้น เป็นทางด้านวัตถุเท่านั้น แต่ถ้าเธอยังอยากจะเรียนรู้ให้ดีกว่านี้เธอต้องเข้าใจไปข้างใน ไปยังระดับชั้นของจิตสำนึกที่สูงกว่านี้และเรียนกับอาจารย์ภายใน อาจารย์ที่มีตัวตนทั่วทุกหนแห่งไม่ใช่อาจารย์ที่เป็นกายเนื้อนี้ อาจารย์ที่เป็นกายเนื้อเป็นเพียงแค่บันไดเท่านั้นเอง เป็นบันไดที่พาพวกเธอขึ้นไปถึงระดับชั้นที่สูงขึ้นของจิตสำนึก และเธอก็เรียนกับอาจารย์ที่สูงกว่าที่นั่น อาจจะกับอาจารย์ท่านเดิมหรืออาจารย์ท่านอื่น แต่ว่าเรียนในระดับของจิตสำนึกที่สูงกว่าละเอียดกว่า หลังจากนั้นทิโลบา ก็สละทุกสิ่งทุกอย่างและพยายามอย่างหนักที่จะเข้าไปยังแดนสวรรค์เพื่อพบกับชาวสวรรค์ และเรียนกับพวกเขา และหนทางที่ไปหาชาวสวรรค์นั้นก็เต็มไปด้วยเล่ห์กลที่ลวงล่อเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ว่าเขาก็ทำได้สำเร็จ บุคคลผู้นี้ก็คือทิโลบา แม้จะเป็นผู้ที่มีความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ก็ยังต้องไปก้มกราบหญิงชราขอทานผู้น่าเกลียด หิวโหยเพื่อจะได้ปัญญา เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่จะต้องถ่อมตัวมากเกินไปสำหรับในการที่จะไปก้มคารวะผู้ใด ที่มีปัญญา ซึ่งสามารถมอบวิถีทางให้แก่เราได้จริงๆและบอกวิธีที่จะได้หลุดพ้น อาจารย์ในสมัยโบราณส่วนมากจะยากจนมาก พระเยซูเป็นช่างไม้ท่านไม่เคยร่ำรวยเลย และพระพุทธเจ้าก็มีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ท่านก็ได้สละมันไปหมด ดังนั้น ท่านก็ไม่มีอะไรเช่นกัน และท่านก็เดินทางไปทั่วอินเดียและก็บิณฑบาต ขออาหารไปตลอด เพราะฉะนั้น ท่านก็เหมือน กับกลายเป็นขอทานเหมือนกัน มหาอาจารย์ส่วนมากไม่มีทรัพย์สมบัติอะไร ไม่หากว่าพวกเขาอยากจะมีทรัพย์สมบัติก็ไม่เป็นไรเช่นกัน อาจารย์ซิกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์ซิกคนที่10ท่านมีชื่อเสียงมาก ท่านยังคงมีทรัพย์สมบัติอยู่ ดูร่ำรวยมาก ท่านประดับเพชรนิลจินดามากมายอย่างกับเจ้าชายองค์หนึ่งทีเดียว และท่านก็ไม่เคยกระดากอายในเรื่องนี้เลย แต่อาจารย์ซิกคนอื่นๆ ก็ยังเดินขออาหารไปทั่วประเทศเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะมาพูดว่าคนที่เป็นอาจารย์ควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นหรืออย่างอื่น ไม่มีปัญหาหรอก พวกเธอเห็นท่านกวนอิมโพธิสัตว์ไหม ท่านมีเครื่องประดับประดาเยอะแยะเลย และผมของท่านก็ยาวสลวยมาก ท่านสวมเสื้อผ้าที่สวยงาม และพวกชาวสวรรค์ก็งดงามเช่นกัน เครื่องประดับต่างๆของพวกเขามีติดตัวพวกเขาอยู่เป็นธรรมชาติตามผลบุญกุศลของพวกเขา เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นที่จะมาพูดว่าคนที่เป็นอาจารย์จะต้องยากจนเสมอไป ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปหรอก แต่ว่า ผู้ที่เป็นอาจารย์ส่วนมากจะเลือกชีวิตที่เรียบง่าย เนื่องจากพวกเขามีการตระหนักรู้อยู่ภายใน แต่ผู้เป็นอาจารย์จะประพฤติปฏิบัติให้สอดคล้องตามสถานการณ์เสมอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะว่า ถ้าผู้เป็นอาจารย์ยึดติดอยู่กับความยากจนมากหรือยึดติดกับชีวิตหรือเสื้อผ้าที่เรียบง่ายแต่เพียงอย่างเดียว นั่นก็เป็นการยึดติดแบบหนึ่งเช่นกัน ยังยึดอยู่กับสิ่งหนึ่งหรือสิ่งอื่นอย่างสุดโต่งเสมอ ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่ดีเหมือนกัน ผู้เป็นอาจารย์นั้นภายในต้องปล่อยวางไม่ยึดติด แต่สำหรับภายนอกนั้นไม่เป็นไร มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์และพื้นเพของเธอ หรืออะไรก็ตามที เธอต้องทำเพื่อยังประโยชน์ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เราจะไปต่อกันในเรื่องที่สอง เรื่องของห่านทองคำ นี่เป็นเรื่องของห่านทองคำและฉันสงสัยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า นานมาแล้ว มีกษัตริย์พระองค์หนึ่งมีนามว่าพหุพุทธคา ชื่อนี้แปลว่าพ่อของลูกจำนวนมาก พระราชินีของพระองค์ก็คือเขมา ทั้งสองพระองค์ปกครองเมือง เบนาเรส เบนาเรสก็เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองหนึ่งในอินเดีย วันหนึ่ง พระราชินีเขมาก็ได้ฝันถึงห่านทองคำ ซึ่งพูดด้วยปัญญาของนักปราชญ์พระนางจึงบอกกษัตริย์ว่า อยากเห็นและได้ยินห่านที่น่าอัศจรรย์นี้อย่างยิ่ง กษัตริย์ก็ได้ไต่ถามและก็ได้รับการตอบว่ามีห่านทองคำเช่นนั้นจริง แต่มันหายากและพบได้ไม่ง่ายนัก มีคนบอกพระองค์ว่ามันยากมากที่จะพบห่านชนิดนี้ในอาณาจักรของพระองค์ แต่ถึงอย่างไรมันก็มีตัวตนอยู่จริง ดังนั้นข้าราชบริพารของกษัตริย์จึงถูกส่งไปค้นหาห่านซึ่งคาดว่า อยู่ใกล้ทะเลสาบณที่ใดที่หนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกลมาก นอกจากนี้ยังได้ว่าจ้างนายพรานตามหาห่านทองคำ และนำกลับมายังเบนาเรสด้วย คนจำนวนมากยังได้แนะนำกษัตริย์ให้สร้างทะเลสาบไว้ใกล้ๆเมือง เพื่อว่าอาจจะดึงดูดห่านให้บินมาอาศัยอยู่ใกล้ๆก็ได้ ในเวลานั้นมีห่านจำนวนมาก ที่อาศัยอยู่ณภูเขาซัตตาคูตา กษัตริย์ของพวกมันก็มีนามว่าทารา รัฐะ และกษัตริย์ ห่านที่ชื่อทารารัฐะนั้น เป็นห่านที่สวยงามมาก มีขนสีทองอร่ามว้าว ท่านอาจารย์ล้อเล่นมันกำลังเชื้อเชิญความยุ่งยาก ในระหว่างนั้นก็ได้มีการสร้างทะเลสาบขนาดใหญ่ใกล้ๆเมืองเบนาเรส และกษัตริย์ ได้ตั้งชื่อทะเลสาบว่าเขมาตามพระนามของราชินี ได้มีการปลูกต้นไม้ที่ให้ดอกไม้และก็พืชพันธุ์ที่งดงามหายาก รอบๆทะเลสาบ นอกจากนี้ก็ยังปลูกดอกลิลลี่น้ำดอกบัวผักและก็ดอกไม้น้ำบางชนิด ไว้ในทะเลสาบด้วย และทุกๆวันผู้คนก็จะมาโปรยข้าวโพดและธัญพืชเพื่อดึงดูดนกและอะไรแบบนั้น จากนั้นพนักงานถือสารของกษัตริย์ก็จะตะโกนเสียงดังมาก ว่า กษัตริย์แห่งเบนาเรสขอต้อนรับนกทุกตัวให้มาอาศัยอย่างสงบสุขในทะเลสาบอันงดงามนี้ พวกมันจะได้รับการคุ้มครองจากอันตรายโดยคำสั่งของกษัตริย์และข้าราชบริพารของกษัตริย์ ข่าวนี้ ได้แพร่กระจายไปถึงห่านป่าณภูเขา ซิตาคูตา พวกมันไปพบห่านทองคำและพูดว่าเจ้านาย กษัตริย์แห่งเบนาเรสได้สร้างทะเลสาบขนาดใหญ่ และก็มีกลิ่นหอมหวนใกล้ๆเมือง พระองค์รับประกันจะคุ้มครองนกทุกตัวที่ตั้งหลักแหล่งณที่นั่น นกยังจะได้รับการเลี้ยงดูจากพนักงานป่าไม้อีกด้วย เราไปดูกันเถิด ว่าสถานที่นั้นเป็นอย่างไร พวกเราเหนื่อยล้ากับการอาศัยอยู่บนยอดภูเขาแห่งนี้และต้องหาอาหารด้วยตัวเอง ห่านทองคำ ซึ่งเป็นกษัตริย์ของฝูงห่านก็ตกลงกับข้อเสนอของพวกห่าน จากนั้นกษัตริย์ห่านและฝูงห่านบางตัวก็บินไปยังเบนาเรส กษัตริย์ก็ได้สั่งนายพราน ของพระองค์ให้เฝ้าจับตามองดูว่าทะเลสาบ มองดูข้างๆทะเลสาบอย่างสม่ำเสมอ พระองค์ได้บอกกับพวกเขาว่าถ้าเห็นห่านทองคำเข้ามาใกล้ๆทะเลสาบ ก็ให้วางกับดักทันที หัวหน้าพรานก็ได้ จัดคนไว้รอบทะเลสาบตลอดวันตลอดคืน รอคอยที่จะจับห่านทองคำนี้ เช้าตรู่วันหนึ่ง เขาได้เห็นฝูงห่านขนาดใหญ่ และห่านที่ตัวใหญ่กว่าสีทองซึ่งมีขนระยิบระยับในแสงตะวัน บินมายังทะเลสาบ นายพรานจึงวางกับดักทันที ในหมู่ดอกลิลลี่น้ำและดอกบัวเขาทราบว่าห่านทองคำซึ่งเป็นหัวหน้าจะร่อนลงสู่ผิวน้ำก่อน คล้ายกับกลีบเมฆ สีขาวหนาทึบห่าน 9,000 ตัว ก็ได้ร่อนลงสู่ทะเลสาบ ห่านทองคำได้ร่อนลงสู่น้ำและในบัดดล ขาของมันก็ติดกับกับดักที่วางไว้ เมื่อฝูงห่านเห็นหัวหน้าของมันติดกับดักก็มาห้อมล้อมและร้องด้วยความโศกเศร้า แต่ไม่มีตัวใดกล้าช่วย พวกมันทะยานขึ้นและบินกลับไปยังภูเขาซิตาคูต้าอย่างปลอดภัย มีเพียงสุมุขขาหัวหน้าของฝูงห่านนี้ ที่อยู่กับกษัตริย์แต่เพียงลำพัง ห่านทองคำหันมาพูดกับมันว่า ห่านตัวอื่นๆได้บินไปแล้วสุมุขขา พวกมันได้ละทิ้งฉันโดยไม่ลังเล ทำไมเจ้าจึงรออยู่ที่นี่รีบบินไปเสียก่อน ในขณะที่เจ้ายังมีโอกาส ถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี่ เจ้าจะถูกจับด้วย สุมุขขาหัวหน้าอาจจะเป็นผู้รับใช้ข้างกายของกษัตริย์ห่าน ก็ลอยอย่างสง่างาม บนน้ำข้างๆกษัตริย์ของมัน และตอบว่า ข้าจะไม่มีวันทอดทิ้งพระองค์ ขณะนี้ขณะที่ พยันตราย กำลังคลืบคลานเข้ามา ข้าจะอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นหรือตายขออยู่เคียงข้างพระองค์ ขณะที่พวกมันกำลังพูดกันอยู่หัวหน้านายพราน ก็เข้ามาใกล้ทะเลสาบ สุมุขาก็ตัดสินใจที่จะลองทำให้นายพรานใจอ่อน โดยบินไปหานายพรานขอร้องให้ปล่อยห่านทองคำนายพรานตะลึงในความงามของห่านทองคำและก็ได้ถามมันว่า เพื่อนของเจ้าต่างก็บินหนีไป โอ้ห่านผู้สูงส่ง เจ้าไม่เห็นกับดัก จากระยะไกลเลยหรือ ห่านทองคำตอบว่า เมื่อชีวิตกำลังมาถึงจุดจบ และความตายคลืบคลานเข้ามา ก็ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะดิ้นรนต่อสู้กับโชคชะตา ดังนั้นข้าจึงไม่เห็นกับดัก นายพรานรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งในปัญญาของห่านทองคำ เขาจึงถามสุมุขาว่า แล้วทำไมเจ้าจึงจะอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ ห่านตัวอื่นๆก็ไปหมดและเจ้ามีอิสระ แต่เจ้าก็อาศัยอยู่เคียงข้างห่านที่สูงส่งตัวนี้ เขาเป็นใคร ที่ทำให้เจ้าไม่จากเขาไปในยามที่มีความจำเป็นเช่นนี้ สุมุขาตอบว่าเขาคือกษัตริย์ของข้า สหายและเพื่อนของข้า ข้าจะไม่มีวันจากเขาไปแม้จะต้องตาย เมื่อได้ยินเช่นนี้นายพรานจึงคิดว่านี่คือห่านที่กล้าหาญและสูงส่งจริงๆถ้าฉันจะทำร้ายพวกมัน พระเจ้าก็จะลงโทษฉัน ฉันจะไปสนใจรางวัลของกษัตริย์ไปทำไมกัน ฉันจะปล่อยพวกมันให้เป็นอิสระ เขาจึงพูดกับสุมุขาว่าในเมื่อเจ้าจะตายเพื่อมิตรภาพ ฉันก็จะปล่อยกษัตริย์และสหายของเจ้าไปให้เป็นอิสระ ขอให้บินไปยังที่เจ้าทั้งสองต้องการเถิด เขาได้ปลดกับดัก ออกจากขาของห่านทองคำอย่างเบามือ และล้างเลือดในน้ำที่ใสบริสุทธิ์ของทะเลสาบ เขาปรับแต่งกล้ามเนื้อและเอ็นที่มีอยู่ในตำแหน่งให้เข้าที่ และน่าอัศจรรย์ที่เท้า ก็กลับเป็นปกติไม่มีร่องรอยตรงตำแหน่งที่เคยถูกกับดัก คุณผู้ฟังครับเรื่องกำลังดีแต่หันไปดูนาฬิกามาเวลดหมดเวลาเอาไว้ติดตามกันใหม่แล้วกันเนาะ